เอาล่ะสวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Palworld เหมือนเดิมเนาะ ในช่วงพาจับสัตว์อีกแล้วเนาะวันนี้ผมจะพามาจับ Suzaku เนาะตัวที่อยู่ด้านหลังผมเป็นนกไฟนะธาตุมังกรเอ้ย ไม่ใช่ธาตุมังกรดิเป็นธาตุไฟธาตุไฟเลยตัวนี้ คุณสมบัติมันทำอะไรได้ก็คือ Kiting Level 3 เลยเนาะ ถือว่าเป็นตัว damage ไฟที่ค่อนข้างดีเลยตัวนี้ นะผมจะใช้เป็น Hyper Ball 100 ลูกเหมือนเดิม กันจับไม่ได้แล้วก็ ใช้ปืน Assault Rifle Assault Rifle โอเค ดินพันกันนะ อย่าลืมอัพรูปปั้นด้วยเนาะนี่ตรงนี้เลยให้ตันให้เยอะที่สุดเพื่อทำให้จับได้ง่ายขึ้น Suzaku จะอยู่ตรงด้านบนนี้ของ map เลยเนาะแนะนำให้เปิดทะเลทรายก่อนนะ ในโซนตรงนี้ก็จะตอนกลางคืนก็จะหนาว ตอนเช้าก็จะร้อน อย่าลืมเตรียมชุดกันด้วย มาไปกันเลย ผม warp มาเป็นเมืองตรงนี้เอาเนาะ นี่ไงร้อน โอเค เปลี่ยนเสื้อ ผมจะใช้เป็น Jet Dragon ในการบินไปเนาะเพื่อความรวดเร็ว โอเคนะท่านผู้ชมเราได้เจอกับ Suzaku เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ตัวนี้ก็เป็นธาตุไฟนะ ปกติก็แพ้ธาตุน้ำอยู่แล้ว โอเค โอเค เรียบร้อย ไปครับลูกแรก 22% ลูกที่2 ลูกที่3นะครับ โอ้ยยังยิงได้อีกลูกที่4 ลูกที่5 22% นะ ลูกที่6 โอเค เรียบร้อยนะท่านผู้ชมใช้ไป6ลูกนะ บัฟค่อนข้างดีเลย โอเคนะท่านผู้ชมสำหรับการพาจับ Suzaku ก็มีเพียงเท่านี้เนาะ ภาคต่อไปจะให้จับตัวอะไรก็เม้นกันมาได้นะ แล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะ บ๊ายบายครับ